เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ นี้เรา เดินทางกับงานที่เลื่อนมาจากปีที่แล้วนะครับ โป่งแยงเทรล แล้วก็ เดินทางไปขึ้นรถ กันดีกว่า สวัสดียามเช้า ยินดีต้อนรับสู่เมืองเชียงใหม่ ครับ เดี๋ยวไป อึก่อนกดอึ บรรยากาศนี้ นึกถึงมาแข่งโป่งแยง ปีแรกเลย ที่ลงเวลาประมาณนี้แหละ แล้วก็หาเช่ามอเตอร์ไซค์อย่างไว เพื่อขับไป ที่ปล่อยตัว แล้วก็ไปสาย2 ชั่วโมง อันนี้ก็ วางแผนไว้ดีครับเรามาถึงก่อน <laughs> เดี๋ยวหาเช่ามอเตอร์ไซค์ก่อน เช่ามอเตอร์ไซค์ รถที่เช่า
ได้คราวหน้าต้องเอาไอ้
สวัสดีครับนี่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่โป่งแยงครับ
<laughs> แวะกินกาแฟครับ
แวะโหลดก่อนครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ข้างบนเป็นร้านกาแฟแต่ตอนนี้ปิดทำใหม่อยู่ครับ
อ่า
ข้างบนจะเป็นวิวสวยมากครับอากาศก็เย็นได้ครับคุณครับ
ได้ ขอบคุณครับ อ้าวมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ที่จะปีนขึ้นเนี้ยเนี่ย
มันอยู่ตรงนี้มาตรงนี้ก็ถึงแล้ว
ที่ลงมาเนี่ย
ที่จริงเราก็สตาร์ทเราก็มางี้
จ้ะ
finisher
ตอนนี้เป็นสตาร์ทตรงนี้แหละตู
ให้สตาร์ทตรงนู้นแล้วก็วิ่งเข้ามา ให้เดินขึ้นกันเหนื่อย
แค่มารับบิ๊บก็จะตายแล้ว
และซุมซุนโต้ครับ สวัสดีครับ และซุมซุนโต้
น้องมายังลูกน้องนี่ว่าแล้วหันมาลูก
อะไร
เจอพอดี
ฮะ
เดี๋ยวมาตั้งของเราให้เสร็จก่อน
ลงเท่าไหร่ครับ ลุงเล่นสวัสดีครับ
ฮะ
ลงเท่าไหร่ครับ
ฮะ ลงร้อยฮะ
ฝากด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับนักกีฬาทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่งานโป่งแยงเทรลนะคะ เมื่อนักกีฬาทุกท่านมาถึงแล้วนะคะ เชิญด้านในได้เลยนะคะ จุดลงทะเบียนของเราจะอยู่ด้านขวามือนะคะ
เตรียมบัตรประชาชนไว้ด้วยนะคะ ใครที่ อาจจะมารับบิ๊บนะคะ ด่านแรกของเรานะคะ ก็คือนำบัตรประชาชน
ชุดตรวจ ATK นะคะทีมงานของเราก็จะมีแผ่นกระดาษนะคะบอกขั้นตอนในการ
ใครว่าจะมีทำยังไงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมี
ที่งานโป่งแยงของเรานี่จะจัดอยู่ในช่วงเดือน
ถ่ายรูปให้ดูเดี๋ยวถ่ายรูป
อาจจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว อาจจะยังไม่หนาวมาก
อ่าฮะ
แต่ปีนี้เราจัดกันช่วงเดือนมกรา
มกราหรืออาจจะเย็นนิดนึง แต่ว่าจำได้ว่าครั้งล่าสุดนี้ก็มีเย็นๆเหมือนกันนะ
ร้อย
เพราะว่าพี่ก็จำได้ว่าพี่ก็ใส่เสื้อแขนยาวเลยนะ
อ๋อ
กลางคืนมาก็
แม่
เราอยู่กลาง
พวกขอบเกาะเนี่ยมักจะไปก่อนเราเสมอ
ก็เลยเย็น
คือตรงบริเวณเนี้ยมันเป็นลานที่เปิดโล่งแล้วมันจะหนาว
แซงเราไปก่อนได้ไม่ว่ากัน
เข้ามา
เพราะว่าหน้าก็เขา
ได้
ใช่ค่ะ แล้วเราล่ะ เราก็นั่งเป็น MC
เราก็นั่งอยู่ตรงนี้อยู่เป็นเพื่อนทุกคนจนกว่า
สวัสดีครับเช้าครับผม นี่เราก็ ตื่นมาแล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะ ไป ทรมานร่างกายต่อ ก็ไปเรื่อยครับ ระยะนี้ก็ เป็นครั้งที่สอง ระยะนี้ไม่รู้จะไปได้ไกลขนาดไหน แต่ก็จะไปเรื่อยๆ ไปให้สนุก เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เจอกันครับ นี่ก็ เข้าแถวเตรียมตัว ออกนะครับ ส่งกันส่งกัน ส่ง
มีเงาตามหลังมีเงาตามหลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่รู้เห็นไหมนะ
ไม่รู้เห็นไหม
เพิ่งเคยใช้
จินตนาการว่าเห็น
จินตนาการไว้กัน โอเคแค่นี้แหละ โอ้โหมืดหมดเลยนี่หว่า เนี่ยต้องวนน่ะ
กดผิดเลย กดผิดอะเบื่อ
สวัสดีครับผม พร้อมใช่ไหม
วันนี้เราจะเดินไปเดินเดินเดินแล้วก็เดิน
เดิน
เดินครับเดิน
เดิน
แอดมินทั้งสองคนครับนี่นะ
แล้วเดินเดินเดินแล้วก็เดิน
ขวาไปเลยนะครับผมสู้จะเป็นตำนาน
นี่ต้องออกเวลา
สู้ลงเลย
7:15พอดี สู้สู้ได้ไหมไม่ได้ จำง่ายดีนะ7:15
นี่เรา ได้9โล7แล้วนะครับ กำลังจะไป CP แรก อันนี้สว่างแล้ว สว่างตอน 6:50 ให้เคสทำรายการ ถึง จุดให้น้ำจุดแรกแล้วนะครับ ระยะทาง 13.6 กิโลเมตรครับ ออกจาก W1 มา ก็จะไป A8 มาก็ เชิดขึ้นยาวๆ ใช่ ถูกต้องพี่ เฮ้ยฝ่า ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ไป มาเร็วมาเร็ว เบรกไม่อยู่มวลมันพาไป ระวังรากไม้ ตอนนี้เรามาได้ 17.5 กิโลเมตร กำลังจะขึ้น เขา ยอดที่2ตามแผนที่ที่จะสูงขึ้นมา ลงมาแบบดาวฮิล ขึ้นแบบเต่า ยิ่งกว่าเต่าคาน ฮะ นี่ ใช่ แล้วขึ้นนี้ ว่าเอากี่นาที ไม่อัด
เดี๋ยวไม่ต้องไปไหนกัน
ถ้าอัดปุ๊บก็อยู่ข้างหน้าเลย
เอาอันนี้ ให้ พี่นุ
ฮะ
ตรงนี้ดีกว่าที่อยู่ข้างหน้า คุมความเร็วไม่ได้แม่งเดี๋ยวก็พุ่งอีก
<laughs> เอาวัน ขอบคุณครับ ขออนุญาตครับ
เอาเลยครับเชิญเลยครับ
ฮะ นั่นเลย
แอสรอผมนะครับ
เออจ้ะ
พี่เขาใจดีมาก
เออ
นะครับ
<laughs> อันนี้
ตัวจริงคนนี้ครับติดตามในเพจนะครับ DNF นะครับ
หิวข้าว อ่าสวัสดีครับ
ผมเป็นแฟนเพจพี่เขานะครับ
อ่า ผมหิวข้าว
นะพี่เริ่มโอดโอยฮะ
อ่าผมหิวข้าว
ผมก็เริ่มโอดโอยด้วยเช่นกัน
ใส่แมสก่อน ไป เฮ้ยนั้น อ่า
ที่นี่เขาเรียกอะไรครับแอด
อันนี้ เรา มาถึง
ถึง
CA8 ครับ คนจะหิวข้าวจะกินข้าว
พี่เขาถ่ายให้ผมครับผมไม่พูดอ่ะ
นะผมจะกินข้าว
A8 คือ เมียอะไรอะเมีย
A8 มุ่งหน้าสู่สมุทร อยากจะบอกว่า ผมง่วงมาก